สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ พบกับคุณครูโมในหน่วยวันขึ้นปีใหม่ วันนี้คุณครูโมจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ที่มีชื่อกิจกรรมว่า mini gift แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกัน เรามาบริหารกล้ามเนื้อนิ้วมือ ไปกับกิจกรรมเบนยิมเพลง 1 2 3 ปลาฉลามขึ้นบกกันเลยค่ะ
1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก 4 5 6จิ้งจกยัดไส้ I am sorry จักกะจี้หัวใจ I am ตกบันไดหัวใจจักกะจี้
ตอนนี้เด็กๆก็มีความพร้อมที่จะไปทำกิจกรรมกันแล้ว เราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์ได้แก่ กระดาษนิตยสาร กาว กรรไกร และใบกิจกรรมค่ะ ขั้นตอนแรกรบกวนผู้ปกครองช่วยตัดกระดาษนิตยสารขนาด 7x7 นิ้ว และขนาด 3x3 นิ้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะพับให้เกิดรอยกันก่อนค่ะ พับด้านบนลงมาด้านล่าง พับด้านซ้ายเข้ามาที่ด้านขวา รีดให้เรียบเลยนะคะ จากนั้นให้เด็กๆพับมุมซ้ายขึ้นมาที่ตรงกลางของกระดาษค่ะ และก็ใช้นิ้วรีดให้เรียบเลย แต่ว่าเด็กๆจะต้องเหลือตรงช่องบริเวณตรงกลางของแต่ละมุมนิดนึงนะคะ โดยเด็กๆจะต้องพับแบบนี้จนครบ 4 มุมเลยค่ะ เมื่อพับเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เด็กๆพลิกกระดาษกลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะ แล้วก็พับทั้ง 4 มุมเข้าไปที่บริเวณตรงกลางของกระดาษเหมือนเดิมเลยนะคะ จากนั้นให้เปิดกระดาษออก แล้วทากาวค่ะ ให้ครบทุกมุมตามภาพที่คุณครูโมได้ทำเลย และขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำโบให้กับของขวัญกันค่ะ ให้เด็กๆนำกระดาษขนาด 3x3 นิ้วขึ้นมา พับครึ่งหนึ่งให้เกิดรอย จากนั้นให้พับกระดาษเข้ามาที่เส้นตรงกลางที่เราได้ทำไว้กันเลยค่ะ และก็พับอีกด้านหนึ่งเข้ามาด้วยเลย แล้วใช้นิ้วรีดให้เรียบเลยนะคะ จากนั้นให้หมุนกระดาษมาอีกด้านหนึ่งค่ะ แล้วก็พับเหมือนเดิมเลย พับด้านซ้ายเข้ามาที่ตรงกลาง และพับด้านขวาเข้ามาที่ตรงกลางเหมือนกันค่ะ จากนั้นรีดให้เรียบเลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆพับที่มุมด้านล่าง ขึ้นมาชนกับมุมด้านบนเลยค่ะ จากนั้นให้ใช้กรรไกรตัดตรงกลางของสามเหลี่ยมได้เลยค่ะ เมื่อตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เด็กๆกางกระดาษออก แล้วทากาว แล้วพับกลับให้เป็นเหมือนเดิมเลยค่ะ ทำแบบนี้ทั้ง2ชิ้นเลยนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆนำโบขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ทากาวอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นติดโบลงไปที่ของขวัญเลยค่ะ เพียงเท่านี้ของขวัญของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย สวยกันไหมคะ เมื่อเด็กๆสร้างสรรค์ผลงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมนำผลงานติดลงบนใบกิจกรรม และตกแต่งบริเวณรอบๆให้อย่างสวยงามด้วยนะคะ และเด็กๆอย่าลืมประเมินผลงานของตัวเองว่าชอบ เฉยๆ หรือไม่ชอบ ลงที่ตรงนี้เลยค่ะ และในขณะที่เด็กๆทำกิจกรรม ครูโมขอรบกวนผู้ปกครอง ช่วยถ่ายภาพและคลิปวิดีโอ มาฝากคุณครูและเพื่อนๆให้ได้รับชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้กิจกรรมของครูโมก็จบลงแล้ว สวัสดีค่ะ